ไม่อยากทิ้งศพเลยอะเอาตรงๆอะ สาระเลยเว้ย
หรือว่าเราจะรอหมอมารับไหม
ไอ้เหี้ย ที่นุกมันเกมใกล้ๆเลยไม่อยากทิ้งอะ
มันไม่ได้มันไม่ได้ ว่าหายเออว่าหายแน่
แยกอยู่
เราหมอมารับไหมล่ะพี่ ไอโดกดจีมาสามบิ อยู่บนไฮเวย์
ติดต่อมาดิไม่หาคนติดต่อมาดิหาคนติดต่อมาหน่อย
โทรให้แล้วพี่
มาร์คต้องโทรมาร์ค มึงติดยังโทรติดยัง
มารับแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาร์คโทรติดแล้วอ่ะของไอโดอ่ะพี่
อยู่ รอดไหมหรือว่ามันตามอยู่ รอดแล้วใช่ปะ
โทร รอดแล้ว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 ไอโดรอดแล้วไอโดรอดแล้วนะ
ๆก็เดี๋ยวไว้ผมเล่นกักศพแบบ10 คนเนี่ยไอ้เหี้ย เว้ย โคตรเยอะไอ้เหี้ยในไฟที่ผมเห็นตรงข้างหลังอะ
ก็มันไล่ชื่อเพื่อนในเมืองอยู่เลยพี่ นานพูด
หมอไปแล้วแล้ว หมอไปแล้ว
ยังอยู่พี่ ถามด้วย
ทิ้งศพไปดิมาร์ควัดเลย เสียเวลาว่ะอย่างเงี้ย
ทิ้งศพในพุ่มหมอหรือว่าตรงนี้ ผมวิ่งเข้าไปเอาเลยนะ
ลงเลยปะ เออความเดี๋ยวกูไปส่งใกล้ๆมาร์ค เร็ว
โคตรมีจีไอ้เหี้ย รองเท้าไม่มีตีน มีรองเท้า เออหลวดต้องตอนนี้หลวด
จบละน้องชายพี่เอ้ย
เออ
หัวมันแบบเลือดกระฉูดอะพี่
มึงทะลุอันนี้ไม่ได้ทะลุวงไม่ได้
พี่หลงผมฟังพี่อยู่พี่หลง
มัน
แวน
ลวดลวดกูอยู่หลังมึง
ตำรวจด้วยว่ะพี่หลง
ลวดกูอยู่หลังมึง
แตกพี่
แลนม่วงแลนม่วงแลนม่วง
แม่มึงเอ
เลี้ยว
ขวา
้ย
ขวาไปครับ ไปจบครับ ไปเหินใหญ่เหินใหญ่ ไม่ไปเหินแตกเหินแตกไปฟรีเวย์
ลงล่าง
ฟรีเวย์ไปฟรีเวย์ล่างในเขียวผมแตกหนึ่งยางหน่อยแต่ว่ากลัวตำรวจ
เดี๋ยวมันยูให้คม
แตกหลัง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 แตกละ
เอ้า
หลังแตกหมดหลังแตก
ล่างไอแฮปล่างไอแฮปหลังแตกสาม อุโมงค์ ลายแดงใช่ทั้งสองลายแดง
มันจับเจ็บ
มีเอ็มพีไหมหนุ่ม
ลง
ไปล่วงล่วงตัวกูล่วงตัวกูล่วง
ลงเหมือนกันพี่
อะไรเล่นเลยหนุ่มเล่นเลย
แม่งนั่งวัดไข่ไว้เยี่ยมมึง
ล่วงสามล่วงสองล่วงสอง
<laughs> ปลดล็อกดาวน์ปลดล็อกดาวน์
ปล่อยผมนะเอ้ยเดี๋ยวผม
ให้มันแล้วปล่อยเพื่อนเลยก็ได้
พี่หลงพี่หลงพี่หลงเล่นกันเองนะบ้าผมต้องซ่อมพี่หลงเล่นคนเล่นกันเองนะผมต้องซ่อม
นี่กูเก็บจีรอแล้วช็อตนี้แหละก็เลย ช็อตนี้แหละได้ใช้
เออผมต้องซ่อมพี่
กดจีแม่งตรงนี้แหละ
แดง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 สี่แยก สี่แยกไปทางแดงเหลือง อ้าวไปได้ไงวะ
ไม่รอดหรอ
โอเค
ทำดีนะ
มัน
ผมตามคุณมะพี่หลงผมตามคุณมะ
ไอ้คุรุมุสโดนแล้วไอ้คุรุมุสโดนแล้ว
คุณมะไปแดง
คุรุมุสซวยแล้วคุรุมุส
เฮ้ยพอหมุนหมดเลยอยู่กับกูอ่ะหกคน ล้างมือหนึ่งล้างมือหนึ่ง ผมได้แค่ยื้อพี่ผมตอนนี้ผมมีแค่คนเดียว
อยู่ไม่ได้ต้องสู้
เจออูเก่าสองคันอูเก่าสองคันสาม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 คัน
อุ้ยเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละ
สามคันสามคัน ร้านปืนพี่ก๊อต
เอาแล้วแหละเอาแล้วแหละ
มาตามผมมาตามผมมาตามผม โอเคโอเคศพออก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 ไม่มีศพเล่นไม่มีศพเล่น
ตามเราดิคันหนึ่ง สองคันสองคัน
พี่เดี๋ยวเราเอาไปน้ำมือเลยพี่เดี๋ยวเราเอาไปน้ำมือเลยพี่เดี๋ยว พี่หลงตาย พี่หลงตายแล้วเหลืองไม่ใช่พี่หลงออนพี่ผมฟังนะ ตอนเนี้ยพี่แบบพี่ไปเหลืองให้หมดเลยใครที่ว่างอ่ะผมลากประมูลมันออกมาข้างนอกให้แล้วพี่ไปจับตรงนั้นก่อน กูดึงให้ยาวๆเลยมัน ตามกูไม่ทัน เดี๋ยวกูดึงวอลออกมาให้เล่นเลยตรงนั้นอ่ะเล่นได้
หาอย่างงี้ แวว
ตามมาคันเดียวเองเหรอมาเอาไหมวะ
ได้หมดไปแต่ว่าไม่มีคนเล่นอยู่
เจอนะคุก
มาดิวัดอะมาดิ เพื่อนกูสู้นะกูบอกก่อนไม่ได้กลัวนะ
หนึ่งยางว่ะพี่ก๊อตช่วยหน่อยหน้าคุก
เพื่อนกูสู้นะกูบอกก่อนนะเพื่อนกูไม่ได้กลัวนะ
บ้านเราเจออาเทนาป่ะเจออาเทนานะเจออาเทนาเจออาเทนา เจอปั๊มนะพี่ก๊อตเจอปั๊มพี่ก๊อต รถ มันเอ้ยสองคัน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 พี่ก๊อตประมูลมาสองคันอาเทนา ไม่ฟังกูเดี๋ยวมึงฟังกูนะดูจีกูนะเอ้ยมาร์คกูจีหน่อยมาร์คกูจีได้ปะ
ผมเพิ่งกดไปเก็ตตรงไอ้นั่นแลนด์นั่นอ่ะ
เขาหอยฟังกูเขาหอยเดี๋ยวกูจะล่อไว้ตรงนี้
ผมกดจีไม่ได้พี่ผมเพิ่งกดไปเมื่อกี้ ตอนใน GTO มันตก
อยู่เขาหอยบนเขาหอยเลยบนเขาหอยเลยบนเขาหอยเลย มีพวกมันอย่างเดียว มาอยู่บนเขาหอย
มันเห็นมานะพี่แวน
มาเถอะมา พี่ก๊อตฟังผมนะบนเขาตรงข้ามปั๊มบนเขาตรงข้ามปั๊มฟังผมแค่นี้บนเขาตรงข้ามปั๊ม
กูมาแล้วจ่อตูดแล้ว
อยู่ไฟไปศูนย์สองคันอุดมะสามคันสามคันสามคัน กูจะสุดแล้วนะถ้ารีบขึ้นมานะ กูสองยางนะสามแล้วนะสามแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้
ไปลงน้ำ
ไม่ได้ไม่ได้จีคุณเอาฟังไหมเนี่ยจีคุณเอา
ลงน้ำดิลงน้ำไปเดทกัน
พอขึ้นมาบนเขาตรงข้ามปั๊มก็เจอแล้วพี่
บนเขาเนี่ยบนเขาเนี่ยตรงข้ามปั๊มเนี่ยสองคันมาหน่อยผมต้องออกผมต้องออก มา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 พี่ก๊อตมา
โดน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 
เฮ้ยเกาะกูหมดแล้วนะฮัลโหลเฮ้ย
หลอดลอยหลอดลอย ไอเรียมหลอดลอย
เลยหน่อย
จีกู
โอ้ไม่นะ
เออให้กูออกให้กูออกให้กูรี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 
เว้ย
ไอ้นุ๊กมึงตามกูเหรอไอ้นุ๊กมึงตามกูจะบ้านุ๊ก
เรื่องมาทำเวลาพอดีไอ้เหี้ย
พี่นกไปดิมันตามมาข้างหลังมันสามคัน
ห่วย
มันอีกนะมันมาเพิ่มอีกนะพี่
เยอะเยอะมาเยอะมาเยอะ ประมูลวอลหมดเลยพี่วอลหมดเลย ไม่โดนไม่โดน
โอ้โหยเหี้ยโวย
ไอ้นุ๊กไอ้นุ๊กกูอยากซ่อมมานุ๊กซ่อมนะ
มันตามมาอยู่พี่
ไหนตามอยู่ไหน
ไปเก็บบนเขาอ่ะมันเห็นตามพี่นุกมาเลย
แลบอยู่แลบอยู่แลบผมอยู่แลบ
เนี่ยมันขับตามมาแล้วเนี่ย
พี่โดมาตามผมอยู่พี่แลบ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 
สวย โดนดิโดนลั่นดิ
เออแลบเล็กแลบเล็กแลบเล็ก
จีผมจีผมพี่
โดนลั่นดิอย่างเงี้ยเรียกว่าโดนลั่น
จีมาจีมา
แตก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 
กูจะล่วงกูจะล่วงกูจะล่วงเร็วเร็วมันมาหน่อย ผมจะกลับ ผมจะไปรางรถไฟผมจะกลับรางรถไฟผม
โดยแวนไม่เท่านั้นแหละจบเลย
ใช่ไม่เอาให้ผมรอดก่อนตอนนี้นะพี่ผมซุน
ล้ม
เฮ้ยมีเพื่อนมันอ่ะเฮ้ยตรงเนี้ย
เอาสวยไงเขาเรียกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกสวย อย่างเงี้ยเขาเรียกสวย
โดนโดนตกตกตก แวนล่วงไอ้แวน
ฮ่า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  อ่ะเอาไม่ใช่กูเหรอ เอาไม่ใช่กูเหรอ เอาไม่ใช่กูเหรอครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมเก็บจีไว้ผมเก็บจี ตีไว้ ไหนเซเว่นหรือเปล่า ผมครับ
ลองดูเจ้าเดียวกันว่า
กินอ่ะ เริ่มชะลอกูกดตีนะ รอกดตีอะรอซ่อมอะไม่ได้ไม่ไกลหรอก กดแม่งเลยถอนนั่นแหละ
รถมาก่อน
ทั้งสามโอเค
เอ้า เอ้า
สวยวะน้อง ต้องรีบซ่อม
ไอ้ซ่อมเนี้ย
ผมเหลือซ่อมหนึ่งนะพี่ไอ้มาร์ครอด
ห่วยเงย
ไม่เดี๋ยวผมไปช่วย
ซ่อมใหม่ผมปัดเกาะใหม่
ไม่รอบหน้าเอาพวกมันก่อนดีกว่าพี่เล่นยากเกินว่ะงั้นอ่ะ จริง
โดนดิโดนหลังเกมดิ
ๆเฮ้ยกูโดน
เว้ยเว้ย เว้ย เว้ย เว้ย
ตก
เว้ย
ดีว่ะ
เพื่อนเราขึ้นมาเพื่อนเราขึ้นมา เพื่อนเราขึ้นมา
ไป
ไม่ได้เพื่อนกูไอ้ลั่นให้
ไม่แต่มันมีเคสไปทางซ้ายหนึ่งเคสน้อยไปต่อ
เคสไปทางบ้านดูไว้อะบ้านดูไว้ บ้านดูไว้เก่า
พ่อมึงอะวอลตื่นคนนั้นคนเดียวกัน มึงบ้าปะเนี่ย
เคสรถหนักใครเนี่ย
กูได้เคสเพื่อนมาเคสหนึ่งนะจากยูนิออน
กระจาย
เอากระจายกันอยู่ ไม่กลัวมึงออกจากเขาอันนี้ก่อนปะ
วอลรอดหมดนะทั้งนั้นอะ ถ้าหมารอดรู้รอดหมีรอดหรอก
ไอ้มีฮอสะพานพระราม8
มีป่ะ
เอ้ย มีฮอนะฮัลโหลเอ้ยมีฮอตรงบ้านดูไว้เก่าตรงบ้านดูไว้เก่า
ชุบเลยชุบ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 
เพื่อนครับเพื่อนครับ
เพื่อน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 
เพื่อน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 ครับเพื่อน
อย่ายิงครับอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ชุบเลยชุบเลยชุบ
แป๊บนึงนึงเขาบอกเพื่อนเขาบอกเพื่อน
เดี๋ยวฆ่าเพื่อนด้วยเพื่อน
นี่ครับนี่ครับดูดูครับดูดู
ชุบฆ่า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 
เหี้ย
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็ว
คือไม่ได้เพื่อน
ขึ้นขึ้นขึ้น
มึงขึ้นอีกฝั่ง
มึงอีกฝั่งนี่
ไปไป
เล่นไปตังค์มะ
ไปพาแล้วเลยปะ
คิดเล่นตายอีก
ใครมาตังค์อะไรว่ามันไม่น่ามีตังค์มันเพิ่งโดนอุ้มอ่ะน่าโดนปล้นหมดแล้ว
มันมาถึงมันกดตังค์ให้กูอะคือมันกด5,000ให้กูแล้วให้กูไปพาอะไรโง่ สมอง
รอแป๊บรอแป๊บอยู่
กดให้เงินให้มัน
ซีเอเตอร์อยู่
แอดมินคนนึง
กดให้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 
เออเนี่ยอันนี้ฉลาด
เดี๋ยวนี่แป๊บ
อันนี้ฉลาด มึงชุบกูทำไมไอ้ปอน
พูดเยอะเลย
ไอ้ฟินฟินฟินเอาทิตเติ้ลด้วยมา
สวยชุบผมแม่งเลย
เดี๋ยวค่อยชุบที่มึงก็
มึงโง่มั้งเนี่ยไอ้ปอนไอ้เอ้ย
ไม่แล้วมึงกดตังค์มาให้มันยัง
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ชื่อสัญญาวอลดัวจะไว้สัตว์เฮ้ยใจเย็นเพื่อนค่อยๆแจ้งจุด
ปล่อยศพเลยให้เนวป้นไปเลยเนวป้นเร็วเนวป้นแล้วกิฟให้มันอยากให้มัน
สุบุรีสุบุรี
เลข
สุบุรีเลข29
ขอบ
คุณไงกูขอบคุณพวกมึงไงกูขอบคุณพวกมึงไง
เจอกัน
ไอ้เหี้ยกูขอบคุณไง
เขาบอกด้วย
อะไรบอก
อยู่ในบอ
ไปเขาเลยตามเส้นจาน สวนกลับสวนกลับสวนกลับ
ตรงไหนแล้วตอนเนี้ย
เรื่องเพื่อนเล่นในเมืองส่วนใหญ่อะ
แนวขวาขวา
มาเล่นในเมืองก่อน
นี่ครับต้องพิมพ์ครับ